เอเลเลโย แม่โจ้เราคือคาวบอย เลโย แม่โจ้คาวบอย ณ แดนดินถิ่นนี้มีตำนาน เสียงขับขานบรรเลงเพลงดังมา สุภาพชนบนทุ่งกว้างกลางพนา ขี่ควบม้าร้องบรรเลง
สวัสดีเจ้า วันนี้ ก.กวาง มาที่งานเกษตรแม่โจ้ 2564 เจ้า ซึ่งแม่โจ้เนี่ยเป๋นสถาบันเก่าของกวาง เป๋นถิ่นเก่าถิ่นเดิมเจ้า และตอนนี้มหาลัยแม่โจ้ก่ำลังจัดงานเกษตร ก็เลยถือโอกาสดีตี้จะมาพาเพื่อนๆ พี่ๆ มาแอ่วกั๋นในคลิปของ ก.กวาง เจ้า โดยงานเกษตรแม่โจ้วันนี้เนี่ยจะจัดในรูปแบบที่จะบ่ได้กว้างบ่ได้ใหญ่เหมือนปกติ แต่ว่าจะมีพิเศษตรงที่สามารถดูออนไลน์ได้โดยผ่านช่องทางที่ มอ. เขาจัดมาเจ้า ตอนนี้กวางอยู่บริเวณของคณะผลิตกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้เจ้า โดยด้านซ้ายมือของกวางนี่ก็จะเป๋นสาขาพืชผัก นี่เข้ามาก็จะมีแปลงผักเยอะแยะมากมายเลยเจ้า ประดับตกแต่งประดับประดา แล้วก็มีน้องๆ แม่โจ้ก่ำลังหดน้ำเพื่อความชุ่มชื่นแก่ผักเจ้า โดยงานนี้ตี้รวมๆ ก็จะมีพืชพันธุ์ทางการเกษตรเอามาจัดแสดงโชว์ แล้วก็มีจัดจำหน่ายตวยเจ้า มาดูกั๋นว่าเป๋นจาใด มาเลย เดินเข้ามาเจ้า ด้านซ้ายมือก็จะเป๋นไอติมผัก ด้านขวามือจะมีเมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นกล้าแจกอยู่ มาลงทะเบียนดีกว่า เราเจอของฟรี ของฟรี สวัสดีค่ะ อันนี้แจกอะหยังก่อเจ้า อันนี้สามารถลงทะเบียนแล้วก็เอาไปได้เลยแม่นก่อเจ้า อันนี้เป๋นของสาขาพืชผักแม่นก่อ เจ้า กวางก็จะได้เมล็ดพันธุ์พริกขี้หนูพันธุ์พัฒนฉันท์ อี้หว่า มีมะเขือเปราะพันธุ์ขาวกรอบแม่โจ้ มีมะเขือเปราะพันธุ์พวงหยกจักรพันธ์ มีกระเจี๊ยบแดง แล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวแม่โจ้ 70 ปี๋ตวยเจ้า แล้วก็มีกล้าพันธุ์แจกตวย อันนี้ได้มาเป๋นพริกกับมะเขือเจ้า ใผมานี่สามารถมาเอานี่ได้เลย อันนี้ก็จะเป๋นเมล็ดพันธุ์ผัก เมล็ดพันธุ์ผักจำหน่าย โอเค
ใช่ค่ะ เป็น
บัตเตอร์เฮด
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอะไรนะ
ผักชี ชมจันทร์ ถั่วแขก คะน้า
ไหนคะน้า
นี่เจ้า คะน้าอยู่พี้
ดูรูปก่อนได้ค่ะ
แมงลัก
แย้มเอามะเขือส้มไปปลูกปะ มันแปง
ยี่หร่า มีเมล็ดพันธุ์เยอะแยะมากมายเลยเจ้า นะ ไปแยงผ่อละ ถ้าใผขี้คร้านปลูกก็มีผักสดขายเลย มีผักสด ใผมาฮ้อนๆ ก็จะมีไอติม ไอติมตี้หันมีไอติมเห็ดหูหนู ไอติมเคล ไอติมขนุน ช็อกโกแลต กะทิ เผือก มะนาว เมลอน เย็นๆ เจ้า ถ้าใผมาแล้วอยากแอ่วแบบออนไลน์เนี่ย ก็สามารถสแกนต๋าม QR code อันนี้ได้นะเจ้า อันนี้เขาก็จะมีก๋านถ่ายทอดสดในแบบออนไลน์หื้อตวย ก็จะมีผลิตภัณฑ์ชาอารมณ์ดี น้ำแร่ธรรมชาติ ก็มีไอศกรีมเจ้า แล้วก็ที่สวยงามก็คือจะนี่แหละ แปลงพืชผัก เดี๋ยวเฮาเตียวลงไปถ่ายรูปเล่นกั๋นดีกว่า ว่าบรรยากาศอย่างจะเป๋นอย่างใดพ่องเจ้า มาถ่ายรูปเล่นกั๋นดีกว่าเจ้า ถั่วหยังอะ ถั่วสีม่วงๆ ไปผ่อป้ายกั๋นเจ้า อันนี้คือถั่วหยัง นี่คือถั่วแขกพันธุ์ม่วง สิรินธรเบอร์ 1 เจ้า
ให้ดังก้องกระหึ่มฟ้าว่าคาวบอย ยังเป็นมิตรที่ยังคอยรอคนเยือน เลเลเลโอ แม่โจ้เรา
คะน้าบ่เล่นบ่เล่น
เลโอ แม่โจ้คาวบอย อันเพื่อนเอ๋ยเราหรือคือคนกล้า
เกือบเท่าแขน คะน้าเกือบเท่าแขน ดู โอ้ ดูก้านอะ แบบจ๋นแตกอะ จ๋นแบบก้านแตกอะ ผักขาวปลีห่อ ผักขาวปลี ผักกาดขาวปลีห่อ กะหล่ำดอก
มาเถิดเพื่อนร่วมร้องไปเพลงคาวบอย โอเลเลโอ โอเลเลโอ
อันนี้คือต้นกะหล่ำปมเจ้า ถามน้องมาเมื่อกี้คือแบบ อันนี้คือเขากิ๋นตรงปมมันเหรอ
ใช่ค่ะ กินตรงปมค่ะ
อ๋อ คือแบบน่ารักมากอะ แล้วอันนี้เหรอ เนี่ยหยังเจ้า
อันนี้เป็นหัวไชเท้าค่ะ
หัวไชเท้า ดู ดูหัว ดูหัว ดู คือแบบ เหมือนทุ่งแบบ ถ้าเอากระต่ายมาปล่อยนี่คือมีความสุขของกระต่ายอะ <laughs> ไป ดูต่อไป เลดิส เรามักจะเห็นในสลัด นี่คือบีทรูทนะเจ้า บีทรูท ป้ายรถจ้า บีทรูท ที่เหลืองๆ นี่คืออันกาวดักแมลงเนอะ ไม่ใช่ป้ายอะไรนะคะ มันคือกาวดักแมลง ผักกาดกวางตุ้งก้านแดง ป๊าด จะเท่าเอวแล้ว นี่คือผักกาดเขียวกวางตุ้ง นี่คือผักกาดจอ คนเมืองเจ้า ฮู้จักดี บรอกโคลีเป็นผักที่โปรตีนสูงมากเจ้า อันนี้ก็เห็นว่าหลายๆ หัวนี่คือถูกตัดแล้วก็อาจจะเอาไปจำหน่ายในงานที่ผ่านมาเจ้า งานมีตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 29 ธันวาคมเจ้า ถ้าใครอยู่ใกล้ก็สามารถเข้ามาแอ่วชมดูพืชพันธุ์ทางการเกษตรได้เจ้า สวิสชาร์ด สวยอะ มันมีแบบสีเหลืองสีแดงสลับกั๋นตวย เฮ้ย อยากถ่ายรูปนิ่งอะเนี่ย อันนี้สวย คือถ้าใครสนใจเนี่ย ตะกี้เห็นมีตรงข้างหน้ามีจุดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ผักตวยเจ้า ก็สามารถเอาไปเพาะไปปลูกได้ มุมนี้สวย ถ่ายรูปมุมนี้
แม่โจ้คาวบอย มาเถิดพ้องน้องพี่มาสุขสันต์ ร้องเพลงเถิดด้วยกันอย่าท้อถอย ให้ดังก้อง
ที่เห็นนี่คือแตงโมเจ้า อันนี้คือแตงโม และอันนี้คืออะหยังนั่นแหละ ก่ำลังหาป้ายอยู่ คือหยังอะ เป๋นลูกสีเหลืองๆ สีเขียวๆ
<laughs> ต้องดูงานเขา
เออ อันนี้มันเมลอนเพราะว่าอันนี้ โอ้ จริง มันคือแตงโมเนี่ย ถ้าเห็นนี่ลูกเล็กๆ มันก็เห็นเป๋นลายๆ ลายๆ เหมือนมะเต้า โอเค แต่ว่าถ้าปลูกอี้คือแบบต้องมีตาข่ายช่วยยก เพราะว่าอันนี้แขวนมันจะหลุดแน่ เพราะน้ำหนักมันสูงเจ้า น่าจะเป๋นก๋านปลูกแบบประหยัดพื้นที่ <laughs> เปิดแบบมุมสูง ปลูกแบบมุมสูง อันนี้ก็เป๋นมะระเจ้า มะระขมต้มยาจีน <laughs> นี่เป๋นซุ้มมะระ นี่ เล็กๆ น่ารักอยู่เลย อันใหญ่ๆ ก็มี ใครบอกว่าเล็กๆ นี่ เห็นไหม อ่ะ ซูม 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 ใหญ่มาก อันนี้ก็ก่ำลังน้อยอยู่ มะระเจ้า ไปซุ้มต่อไป มีหลากหลายซุ้ม ตอนนี้นักท่องเที่ยวคนมาแอ่วงานก็เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเจ้า มะระเหมือนกัน ซุ้มมะระ หยุกหยุย มันหนามมันหยุกหยุยมาก ดูหนามมัน ดู
กว่าสิ่งใด มาเถิดเพื่อนร่วมร้องไปเพลงคาวบอย
บวบหอม ดูบวบหอม ใหญ่โตมโหฬาร ยิ่งใหญ่อลังการเจ้า ใครเข้ามานี่คือ นี่ สวยไหม นี่คือแบบซุ้มบวบหอม คือยิ่งใหญ่อลังการเจ้า ดูเนี่ย ดู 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 ดูขนาดบวบ รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าแขน เหมือนอยู่ในแบบเมืองลึกลับ เหมือนแบบโลกของอะไรอะ อลิสอะ <laughs> คือเป๋นพืชผักตี้มาเอามาประดับตกแต่งแล้วแบบมีความสวยงาม มีความแปลกหูแปลกต๋า หาดูได้แบบบ่ค่อยมีทั่วไปเจ้า นี่ ก.กวาง ก็ปามาดูบรรยากาศ ในพืชผักงานเกษตรแม่โจ้
สุภาพชนบนทุ่งกว้างกลางพนา ขี่ควบม้าร้อง
ตะกี้นี่คือบวบหอมเจ้า ต่อมาอีกหน่อยนี่คือบวบเหลี่ยม กำเมืองฮ้องว่ามะนอย อันนี้ก็จะเป๋นบวบแต่แบบเหลี่ยมๆ สีเข้มๆ เป๋นซุ้ม มายืนอยู่ในซุ้มนี่คือแบบท่ามกลางแดดที่จ้านี่คือมาอยู่ในนี้คือเย็นสบายมาก มะนอย ไป <laughs> งูน่ากลัว มันมีความลึกลับ เหมือนมีหางงูเขียว แต่ก็สวยนะ มีความน่ากลัว เหมือนอยู่ในถ้ำของอันนี้เลยอะ อะหยังก่อ
เจ้าแม่นาคี
<laughs> ในถ้ำของเจ้าแม่นาคีอะ มีงูเขียวอยู่เต็มเนี่ย เหมือนของเขาฮ้องว่าอะหยังก่อ อันตี้มันมีงูเต็มหัว
เมดูซ่า
เออ นั่นแหละ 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 เมดูซ่า น่ากลัว มันแบบยึกยืยอะ นี่คือหยัง มันคือน้ำเต้าก่อ บ่ใจ้ก่า นี่ก็เป๋นอีกซุ้มนึ่ง อันนี้แบบ น่ารัก น่ารักอะ เป๋นน้ำเต้าก่อ ใหญ่ๆ โตๆ เหมือนมีโคมไฟ มันมีโคมไฟแบบประดับประดาอยู่ในซุ้มอะ นี่ เนี่ย อันนี้คือที่มันหย่อนออกมานี่คือ ลูกมันจะโผล่ออกมาแล้ว หน่วยมันจะโผล่มาแล้วเจ้า มันเลยแบบเป๋นแบบหย่อนลงมา อันนี้ลูกใหญ่มาก
ยุติธรรมเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจ ทุ่งหญ้าเขียวไม่เดียวดายไม่หงอยเหงา
ดูชื่อก่อน ใช่แล้ว นี่คือน้ำเต้าเจ้า ซุ้มต่อไปเป๋นฟักแฟง ฟักแฟง อันนี้มันยังบ่คลุมหมดเตื้อ อันนี้ก็จะหันฟักแฟงขึ้นอยู่ตังข้างเนี่ย บ่คลุมเป๋นซุ้มเตื้อ ก็จะเป๋นลูกทั้งกลมทั้งรีสลับกั๋นไปเจ้า ต่อมานี่เป๋นฟักทองคางคก ฟักทองคางคก อันนี้คือแบบเนื้อต้องอร่อยแน่นอนเลย เนื้อต้องแน่นๆ เหลืองๆ มันๆ กึ๊ดภาพตอนนึ่งไปละ ซุ้มของฟักทองเจ้าเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป๋นฟักทองน้อย ป้ายบ่มีเจ้า จะคือฟักแก้วนั่นแหละ อันนี้ก็เป๋นฟักทอง อันนี้จะเป๋นแบบหลากหลายสี เหมือนฟักทองตี้เขาเอาไปอันนั้นเลยอะ วันฮาโลวีนนะเจ้า ผิวมันจะเรียบ อันนี้สวย สวย ตรงด้านขวามือของกวางนี่ก็จะเป๋นผักกาดคะน้า อันนี้อย่างผักกาดฮ่องเต้ กับอะหยังก็กะหล่ำ คนเมืองฮ้องผักกำปืนน่ะ ผักหยังก่อ
ขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย คนเมืองฮ้องผักกำปืนเจ้า นี่ไง ขึ้นฉ่าย มีผักชีลาว ผักชีไทย มีผักป้อมใบหอม อันนี้คือเป๋นเซตตี้ขายในตลาดนัดเลย เป๋นแครอทเจ้า ข้าวโพด นี่หมดแล้ว นี่ไง 45 ปี เอาผักมาตกแต่งเป๋นป้ายในแปลงผัก แปลงผักนี่ นี่ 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 45 เยีย เนี่ย ด้านท้ายมานี่ก็จะเป๋น น่าจะเป๋นจุดจำหน่ายเจ้า จุดจำหน่ายต้นพันธุ์ผักต่างๆ ที่พร้อมเอาไปปลูกเลย นี่ไง มีผักปลูก เริ่มร้อนละ กวางว่าเดี๋ยวเราไปกิ๋นไอติมผักกั๋นดีกว่า พร้อมกิ๋นเลย ร้อนแล้ว เฮามากิ๋นไอติมผักกั๋นดีกว่าเจ้า ไอติมผัก ไอติมผัก มาแล้ว เอาไอติมค่ะ
โอ้ ใจเย็นๆ
เอาผสมกั๋นได้ก่อ
ได้ครับผม
ได้กี่รสค่ะ
สามรสครับ 20 บาท
สามรส 20 บาท เอาเคล เอา อันนี้ทำเองกั๋นเลยกา
สั่งครับ
สั่ง
เอาผักไป
แต่เอาผักที่นี่ไปใช่ไหม โอเค ตกใจหมด เอาเมลอน เอาเคลเมลอน แล้วก็เอาเห็ดหูหนู <laughs> พาเดินทัวร์เลย น้องๆ บอกว่า น้องๆ เอาผักจากในแปลง ในมอที่น้องๆ เขาปลูกนี่แหละ เอาไปทำหื้อ สั่งหื้อร้านไอติมแป๋งเจ้า แล้วเอามาขาย หาตังค์ จากที่เดินมาเหนื่อยๆ เจ้า กวางสั่งไอติมผักเคล ไอติมผักเคล มันแบบ มันก็คล้ายๆ ไอติมกะทินี่แหละ แล้วก็แต่มันจะมีแบบผักเคล มีชิ้นผักเคลผสมในนี้อยู่ เมลอนหอมมาก ไอติมเห็ดหูหนู คือกวางกิ๋นอย่างใดอย่างนึ่งคือต้องเอาแปะไว้ก่อน เย็น สดชื่น
แม่โจ้เราคือคาวบอย เลโอแม่โจ้คาว
<laughs> หลังจากตี้เฮาไปเตียวแอ่วงานเกษตรแม่โจ้มาแล้วนะเจ้า ตอนนี้ก็เป๋นเวลาเที่ยงจะครึ่งแล้ว กวางก็เลยจะมากิ๋นข้าวตี้ศูนย์อาหารในบริเวณหอพักของชาวเด็กหอแม่โจ้เจ้า เป๋นก๋านรำลึกความหลัง เดี๋ยวจะมากิ๋นอาหารร้านตี้กวางเคยกิ๋นประจ๋ำต๋อนปี๋ 1 ซึ่งผ่านมาแล้ว 12 ปี๋เจ้า มาผ่อก่อนว่าจะเปิดก่อ ถ้าเปิดเฮาก็จะกิ๋นร้านประจ๋ำของกวางเจ้า รำลึกความหลังแม่โจ้ของเรา เปิดเจ้า เปิด มากิ๋นข้าวร้านประจ๋ำของกวางกั๋นเจ้า นี่ไง ร้านคุณแบมเจ้า ซึ่งเป๋นร้านตี้กวางต้องมากิ๋นทุกเช้า กวางกิ๋นทุกเช้า
สวัสดีค่ะ
เอาข้าวครึ่งเดียวเจ้า เอาน้ำพริกกะปิกับหมูทอดค่ะ
เจ้า ราดน้ำพริกไหมคะ
แยกได้ก่อค่ะ มีถ้วยแยกก่อ
แยกค่ะ น้ำพริกกะปิใส่ถ้วยน้อยๆ
ใช่ค่ะ แยกเจ้า ได้มาแล้วนะเจ้า เมนูต๋อนตี้กวางกิ๋นประจ๋ำในต๋อนปี๋ 1 นี่ก็จะเป๋นน้ำพริกกะปิกับหมูทอด สองอย่างนี่คือราคา 25 บาทเจ้า มาชิมกั๋นว่ารสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมก่อ รำลึกความหลังถึง 12 ปีที่แล้ว รสชาติเหมือนเดิมเลย แล้วนี่ก็คือคลิปคืนถิ่นมาแอ่วงานเกษตรตี้แม่โจ้ของกวางนะเจ้า ถ้าอย่างใดก็ฝากติดต๋ามกวางปาแอ่วในต๋อนต่อไปตวยเน่อเจ้า
ให้ย้ำเตือน ยุติธรรมเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจ ทุ่งหญ้าเขียวไม่เดียวดายไม่หงอยเหงา คาวบอยเราเป็นมิตรไม่ห่างหาย